ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในช่อง At Watch นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในประเทศ Athicha city เอ้ยแม่ทุย Athicha Athicha city นะครับ วันนี้ผมมา อันนี้ครับ ผมมาจาก TikTok นะครับ มีคนแนะนำผมมาครับผม จาก TikTok มา ผมจะตามมาดูว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น S S Watch นะครับ S Watch เดือนเป็น เก้า สอง หนึ่ง เก้า แปด ห้า ส่วนสูงครับใส่ตรงนี้ครับ อย่าลืมใส่ส่วนสูงนะครับ สองเมตรไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะให้เราแต่งตัวเหมือนประเทศทั่วไปเลยครับผม อันนี้ผมก็จะเป็นผู้ชายนะ ผมจะแต่งตัว ครับก็อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมแต่งตัวเสร็จแล้วครับ นี่ครับ แต่งตัวเสร็จแล้ว <laughs> นะครับผมจะไม่ใส่เกิบบ้านบ้านผมเรียกเกิบนะรองเท้าอ่ะบ้านผมเรียกเกิบนะครับ นี่ครับ ถอดถอดรองเท้าอ้าวเฮ้ยมันจะมีของให้เรารับด้วยเหรอเฮ้ยอะไรบ้างวะเฮ้ยกาชา กาชงกาชาอะไรพวกนี้วะเอาเรื่องโอ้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 ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตายหรอกตายยากจะตายเฮ้ยแค่นั้นพออย่าอย่าจ้าบอย่าเก่งให้มากครับโทษทีตัวตึงลงนะผมขอเปิดกระชารถไปหนึ่งผมขอให้ได้รถ
โอ้โห ดึงหมดจริง
โอ้โหรถยี่สิบโล
ขอทั้งประเทศนะครับผม
รถยี่สิบโล
ยืนเตียงไม่ได้ยืนเลยครับผมเดี๋ยวผมขับรถให้เป็น background
สิบห้าโลเฮียเจริญประเทศที่เอ่อ roleplay แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วก็ ครับ roleplay แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเขาไม่ได้ค่าเท่าไหร่ครับ ก็ผมไปท้าต่อยแฮดดีกว่า ต่อยแฮดหรือว่าท้าแล้วผมแพ้วันนี้เลย ผมแพ้ผมยอมวันนี้เลย ผมยอมแบบเต้นเลยนะครับ ผมก็ไปสะดุดเข้าประเทศประเทศนี้ครับผม เพราะว่ามีแอดมี เอฟ ซี ส่งมาครับส่งทาง TikTok ครับผม ไม่ใช่ส่งมาหรอก ผมปัดไปเจอเนี่ย ไม่ได้ส่งมา ปัดไปเจอที่ ที่ TikTok ครับผม ประเทศอาทิ Athicha City นะครับ เป็นประเทศที่มันสวยมากครับ อันนี้ก็มีอะไรวะ มันคืออะไรวะ รูบี้หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่นะฮะ ก็เราจะไปกันที่ไปฟาร์มดูครับ เราจะไปกันแบบจุดจุดถูกกฎหมายนะครับ เดี๋ยวผมจะว่าไปตอนที่ผมขับรถไปถึงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับ แตงโมเขาโอ้โหพุ่งมาเยอะมากเลย
It's okay.
นะครับ
Uh, it's okay.
ไอ้คนที่พูดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้นะมันโง่
It's okay. Feeling good, like I should.
ที่เราจุดเกิดครับเราออกมาเราสร้างตัวละครเสร็จปุ๊บเราออกมานะครับ แล้วก็เอา
I'm a goner,
นะครับก็
I lost her. Like, why the hell you wanna play me that way?
ก็
You're bad, baby.
มันก็มีอยู่เหล็กจีใช่ไหมเราดู bitrate ครับ กด เอฟ สิบ ดู bitrate นะครับ คือเหล็กจีใช่ไหมอันนี้ต้องไปขุดเหมืองทั้งนั้นเลยครับ ข้างบนที่มันแพงๆแหละเหล็กจียาง ยางเส้นสิบสามบาทขายได้เงินเขียวใช่ไหมโอเคแจ๋วแจ๋วแจ๋วผมไปละ
และเธอยังมีใจ
ไป
แต่ห่วงเธอมากกว่าสิ่งนั้น
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มเวอร์หรือฟาร์มอะ
คนที่ผมมอง
นะครับ ก็แค่นี้ครับ ฟาร์มฟาร์มเสือแค่นี้ครับ นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าใหม่นะครับ วันนี้ผมมารีวิวประเทศแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ก็มาเจอกันในประเทศ Athicha นะครับ ประเทศ Athicha City ครับ เรามาเล่นกันได้ครับ คือผมจะแปะลิงก์ดีไว้นะครับ แปะลิงก์นิโมของผมไว้ แปะลิงก์ทวิตผมไว้นะครับ แปะลิงก์เฟซบุ๊กผมไว้นะครับ คือเข้าไปเจอกันติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ คนนี้ คนนี้ คนนี้
ชื่อแจ็คครับ
ชื่อแจ็ค จากประเทศอะไรครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มามาจากประเทศนี้แหละครับ ประเทศแรกเลยครับผม
ประเทศ Athicha ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คนนี้นะครับ ชื่ออะไรครับ เงียบบอกเงียบบอกเงียบต่อยนะเงียบต่อยนะ ยิงไงยิงไงเราอะ กางเกงแดงครับชื่ออะไรครับ อ๋อครับผมมาจากประเทศอะไรครับ
เดี๋ยวพอ
อาทิชา
ถามนะ
เออแล้วคนคนนี้ครับ
แม่งถามเรียงตัวจริง
คนนี้ชื่ออะไรครับ
เ
เออแล้วแล้วคุณหมอล่ะครับ
แม่คุณหมอเรียกดีนะ
เออ <laughs> ผมไม่อยากเรียกผู้หญิงครับอันนี้ครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับผมชาย
ใช่ครับ นี่ครับคุณหมอคุณหมอครับชื่ออะไรครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจัดสองแถวนะเดี๋ยวพี่จะบอกพี่จัดรถแป๊บ
เออเขายิงอีกแล้วแล้วหัวฟ้าแล้วครับชื่ออะไรครับ สมิธแล้วสูทแดงเนี่ยนะครับคน
โบบาอาจิโนโมโตะครับโบบา
โอ้โห
อาจิโนโมโตะ
โอ้โหโหแล้วคนนี้นะครับคนนี้คนนี้คนนี้
ๆจะได้ที่คีบ
คนเนี้ยคนเนี้ย
คนไหนผมอ่ะ
ครับผม
ชื่อพายุครับ
แล้วก็คนนี้ครับ
ผมเหรอครับ
ครับผมคนหัวเหลือง
อ๋อเปียกปูนกระดอนไปไกลถึงไหนไม่รู้ฮะ
แล้วก็นี่ครับ
ชื่อกอยครับ
อันนี้นะครับ
คานี้เลยคาไว้หน้านี้เลยหน้าที่จะกดกอยกอย
สูตรสูตรแดงหัวฟ้าชื่ออะไรครับ
หนึ่งสองสามกด มือเปล่า
แล้วแล้วคิงคองคิงคองชื่ออะไรครับคนแรกหัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วไม่ถามผม
หัวน้ำตาล
แก๊งแดงแก๊งแดงกับน้ำเงินคงที่ไว้นะ
ครับผมแก๊ง
สูขาวไปอยู่หลังแก๊งน้ำเงิน
เป็นถูก
แก๊งแดงครับแก๊งแดง
เดี๋ยวพี่บอก
อะไร คุณเลยผมไปคุณยัง
ผมถามผมถามคุณอยู่แล้วคุณหายไง
โอเคผมชื่อไข่ตุ๋นครับ
ไข่ตุ๋นอ่า
ยืนตรงเนี้ย
แล้วก็
แนะนำเพิ่มไหม
หัวหัวน้ำตาลนี่นะครับแก๊งคิงคอง ชื่ออะไรครับ
อ่า ต่อจากแก๊งแดงลงมา
แล้วก็นี่ครับคนนี้แหละครับ
ต่อจากแก๊งแดงลงมาหน่อย
ชื่อแลมโบ้ครับ
คนนี้แหละครับ
แลมโบ้ปีเตอร์แลมโบ้
คนนี้แหละครับ
แรบบิทครับแรบบิท
คนนี้แหละครับ
โอเนอร์แดงไอ้ช่าง
อ๋อครับผม
เกงขาวไปยืนข้างหลัง
แล้วก็สุดขาวแล้วครับคนนี้
อะไรนะครับ
คนนี้แหละครับชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวจะทำให้หมอมาหน้า
คนนี้แหละครับ คนที่สอง
หมอหน้านี่แหละหมอเซลหมอหมอ
คนที่สามแล้วครับ
โดนแก๊งคิงเขา
ชื่อโอชิครับ
เขาทำอะไรบางอย่าง
คนนี้แหละครับ
ใช่เหรอ
ถามไปแล้วได้ป่ะ
หมอหมอเจ็บเจ็บข้างหลังหมอหมอไม่ต้องเอะใจนะ
อ่าทุกคนห้าสามสองเจ็ดนะ ไปเข้าแถวหน่อยพี่ขอ
ไอ้คนที่พูดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้นะมันโง่
Feeling good, like I